ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะบ้านหนองว่าหมู่ที่ 3 ตำบลยางคำ อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะเพื่อที่เราจะได้มาพบกับคุณพี่ปฏิหารบุญชายนะคะที่เป็นผู้ดูแลศูนย์แห่งนี้กันค่ะ ค่ะตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับคุณพี่ปฏิหารบุญชายนะคะ ชาวบ้านหมู่ที่ 3 นะคะของบ้านหนองว่าซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบโครงการนี้ค่ะ ค่ะก็อยากให้พี่ปฏิหารนะคะได้เล่าถึงที่มาของศูนย์การเรียนรู้โครงการพระราชดำริแห่งนี้นะคะว่ามีที่มายังไงเริ่มต้นจากตรงไหนค่ะ
ครับ ครับที่มาของศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ แต่ก่อนผมก็นะครับเป็น วิทยากรนะครับเกี่ยวกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ได้ให้แนวพระราชดำริมาตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมนะครับผมก็เริ่มเข้ามาตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
เลยมอง
ก็คือเริ่มจากเศรษฐกิจพอเพียงก่อนค่ะ
ครับผม ครับมองซึมซับตรงนั้น
ค่ะ
นะครับเพราะนี้ผมก็มาเริ่มทำ เพราะว่านะครับมีแปลงนาอยู่ที่นี่8 ไร่
ค่ะ
ก็เลยมาเริ่มทำนะครับพอทำก็มีกรมส่งเสริม ทางเกษตรจังหวัดแล้วก็เกษตรอำเภอนะครับได้มาดูแล้วก็เห็นว่าทำจริงนะครับเป็นสามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ได้นะครับทางอำเภอก็ได้คัดให้เป็นนะครับ smart farmer
อืมค่ะ
นะครับเป็นเกษตรกรต้นแบบเลยก็ทางอำเภอก็ได้ให้อนุมัติให้ตั้งศูนย์นะครับของอำเภอหนองเรือเป็นศูนย์เรียนรู้นี่คือที่มานะครับ
ค่ะอื่นนะคะต้อง ขอให้พี่พูดถึงสาเหตุของการเกิดโรคตรงนี้นะคะว่าเราจะ มีสาเหตุมาจากอะไรบ้างในเรื่องของข้าวที่เป็นโรคไหม้เนี่ยค่ะเชิญค่ะ
ครับ ข้าวนะครับปัจจุบันกับอดีตนะครับแต่ก่อนอดีตนี้ การทำนานะครับสภาพอากาศฤดูกาล นะครับแล้วก็พันธุ์ข้าว นะครับดินน้ำลมไฟนี่ นะครับเปรียบเทียบกับอดีตนะครับในการทำนานี่นะครับเขาจะมีการ ควบคุมแบบปาด นะครับแต่สมัยนี้นะครับ การทำนานี่เปลี่ยนแปลง แล้วสภาพอากาศนะครับ กับฤดูกาลก็เปลี่ยนแปลง โรคตรงนี้ก็ยังอยู่ นะครับแต่วิธีการที่จะป้องกันนะครับ ที่ผมดำเนินการนะครับวันนี้ก็ ต้องเริ่มจากดินก่อน นะครับได้นำดินไปตรวจ นะครับให้ได้รู้ว่าดินของเรานี่นะครับมีสภาพ ทางชีวภาพเราจะแก้ไข อย่างไรนะให้รู้ค่าของไอ้ดินเป็นกรดเป็นด่างก่อน
ค่ะซึ่งมันมีผลใช่ไหมคะ
นะครับ ซึ่งมีผลมากเพราะว่าเราปัจจุบันนี้ใส่ปุ๋ยอย่างไม่
ค่ะดินมีผล
ถูกสูตรถูกอัตราถูกเวลา
ค่ะ
นะครับส่วนมากจะนะครับ ผู้ทำนาเนี่ยจะจ้าง <laughs> ผู้รับจ้างนะครับ
ค่ะ
ไปหว่านอย่างเดียวเลยโดยที่เขาไม่ได้สังเกตนะครับต้นข้าวเรานี่มันอายุขนาดไหนแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับส่วนมากนี่จะมีคน อยู่บ้านคนแก่เนาะ
ค่ะ
คนแก่ทำนานะครับพอดีปัญหาตรงนี้เราเกิดขึ้นอยู่เพราะว่าเราแก้ไม่ตก แต่อดีตก็พวกเพลี้ยพวกหนอนกอพวกอะไรก็มีแต่คนแก่เขาควบคุมบริเวณได้นะ
อืม
โดยที่ไม่ใช้พวก
ไม่สารเคมี
สารเคมีนะครับเขาควบคุมแบบไปแบบสมัยโบราณพวก
ค่ะ ค่ะ
เช่นยาสูบพวกทำนะครับพวกใบ ที่ มันไล่พวกแมลงได้อย่างเงี้ยเขาใช้ตรงนั้นเนาะแล้วก็เขาหมั่นดู
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดินรอบนาทุกระยะแต่เขาไม่มีการบันทึกเลยเนาะแต่ทุกวันนี้ที่ผมทำต้องมีการบันทึกอายุข้าวด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ พอนี้ มันก็แก้ไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะว่าเราจะทำคนเดียวไม่ได้เพราะว่าแปลงข้างเคียง
ค่ะ
นะครับเขา ไม่เข้าใจนะครับประเด็นหนึ่งเขาก็ไม่มีเวลาที่จะมาดู
ค่ะ
นะครับ เขาไม่มีแรงงานคนที่จะมาดูนามีส่วนมากมีแต่หว่านไปแล้วก็จ้างรับจ้างคนมา
ค่ะ
ดำ จากพันธุ์ข้าวเขาก็ไม่คัด อย่างต้นกล้าอย่างเงี้ยต้นกล้าที่เราเพาะที่แรกเริ่มจากพันธุ์แล้วนะครับพันธุ์ที่มาไม่ดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พอเรามานะครับทำเป็นกล้า ก็ต้องจ้างเนาะ จ้างคนมาถอน <laughs> คนที่ถอนเนี่ยนะครับมัดละ2 บาท3 บาท เขาก็เอาปริมาณเขาไม่ได้ดูให้เราเหมือนอดีต
ค่ะ
ว่าต้นที่มีใบเหลืองใบแดงมีเพี้ยต้นที่แข็งแรง
ค่ะ
เขาไม่ได้ดูตั้งแต่สมัยพ่อแม่สมัยอดีตเราเนาะ
อืม
เขาก็เอาให้มันได้มัดหนึ่งมัดหนึ่งเพื่อเขาจะได้เงินเยอะ พอดีไปดำเขาก็ดำเขาก็ไม่คัดนะ ไอ้ลำต้นอ่อนลำต้นอะไรเวลาเขามาถอนเขามานะครับมา เอาดินเอาโคลนออกเขาก็เตะอย่างเดียวไม่เตะก็เอาใส่ไอ้ด้ามเสียมเนาะ
ค่ะ
<laughs> จับฟาดด้ามเสียมข้าวเราก็ไปแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับเป็นบางส่วนอันนี้ส่วนที่มันกระทบอยู่เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวนะครับ
ค่ะ หนึ่งคือดินใช่ไหมคะ
กับดิน
ปัญหาสภาพดินก็จะมีผลกับโรคข้าวไหม้
มีครับ
สองก็คือเรื่องของพันธุ์ข้าวที่เราได้มาอาจจะไม่สมบูรณ์เป็นพันธุ์ข้าวที่ไม่แข็งแรงนะคะก็จะมีผลทำให้เกิดโรคนี้ขึ้น
พันธุ์ข้าว ครับ ครับ ครับ
ประเด็นอื่นๆมีไหมคะอันที่สาม
ประเด็นเกี่ยวกับอากาศนี่สำคัญ
ค่ะ
ครับเพราะว่าสภาพอากาศกับฤดูกาลของเราเนี่ยนะครับแสงแดดเนาะแดดเพราะว่าข้าวเราเป็นข้าว
อืม
ไวแสง นะครับแล้วก็เป็นโรคที่เป็นพันธุ์ที่เราคัดมา
อืม
ไม่จะ ถูกเหมาะสมกับพื้นที่นาของเรา
ค่ะ
นะครับฝน ก็ทิ้งช่วง
อืม
อากาศร้อน นะครับ กับพันธุ์ที่ไม่ดีด้วย
พันธุ์อะไรคะที่ใช้อยู่ตอนแรกที่มันเป็น
พันธุ์กข 6นะครับโดยที่มันจะมีพันธุ์ผสมมาตลอดเพราะว่าไม่ผ่านกรรมวิธีในการคัดพันธุ์
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
เขาจะเอาตรงที่โดยนี้มันจะมีรถสีด้วย
ค่ะ
นะครับตรงรถสีสำคัญประเด็นตรงรถสีที่ว่า
อ๋อ ก็คือถ้ามีพันธุ์ข้าวอื่นที่ไม่ได้คุณภาพปนเข้ามาปุ๊บก็จะอ่อนแอใช่ไหมคะข้าวเราก็อ่อนแอ
ครับอ่อนแอครับมันแต่พันธุกรรมมันจะกลายพันธุ์
อ๋อค่ะ
นะครับเราจะควบคุมยาก
ค่ะ
ถ้าไม่พันธุ์โดยเฉพาะของมันเหมือนสมัยที่เราคัดพันธุ์ลำต้นแข็งแรงแล้ว
ค่ะ
เขาจะ มีการกรรมวิธีในการดูแลเขาจะดูแลตลอดดูแลน้ำเนาะแต่ก่อนมันจะมีน้ำฝนตลอดเนาะอากาศก็ดีนะเนาะชุ่มฉ่ำแต่ทุกวันนี้
ค่ะใช่
<laughs> ปีนี้นี่
ก็แห้งแล้งแห้งแล้ง
ครับปีนี้ฝนตก2 ครั้งควบคุมน้ำไม่ได้อากาศไม่ได้
อืม
แล้วที่สำคัญคนที่จะมาดูพันธุ์ข้าวนี่ มาดูที่นาเราที่เราหว่านเราดำไว้
ค่ะ
ไม่มีเวลามาส่วนมากจะจ้างเขามาใส่ปุ๋ยนี่แหละประเด็นมัน
อืม อืม
เขาใส่ปุ๋ยโดยที่ ไม่ดูสูตรไม่ดูอัตราไม่ดูเวลาไม่ดูน้ำเพราะว่าถูกรับจ้างมาเขาก็หว่านอย่างเดียว ข้าวพันธุ์เราที่เราแปลงที่เราทดลองเนี่ยเรา ควบคุมแต่ข้างเคียง
ค่ะ
มันก็กระโดดมาเนาะเพียเนาะ
อืม
มากับอากาศกับลมเนาะ
ค่ะ
มันก็มาเหมือนเดิมนี่แหละที่เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ นะครับ
พวกเพลี้ยนี่ก็นำไปสู่โรคไหม้ใช่ไหมคะ
โรคไหม้ครับ
อ๋อค่ะจากดิน
ดินน้ำ
แล้วก็พันธุ์ข้าวน้ำสภาพอากาศแล้วก็แมลงใช่ไหมคะ
พันธุ์ข้าว สภาพอากาศ ครับแมลงที่สำคัญก็คือตัวคนนี่แหละ <laughs> ตัวคนที่ทำเนี่ย
ค่ะ อื ม ค่ะ
นะครับ
เรียกได้ว่าไม่รับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบไม่ได้ดูแลใส่ใจเต็มที่
ครับ ครับ
ก็จะทำให้เกิดโรคนี้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะทีนี้
ครับ
หลังจากที่เราเห็นว่ามันมีโรคข้าวตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ได้นำพันธุ์ข้าว
ครับ
ที่ชื่อว่าธัญศิริน
ธัญชลิน
ช่วยเล่ารายละเอียดวิธีการทดลองหน่อยได้ไหมคะว่าทำอย่างไรค่ะ
ครับก็ ทำแปลงเปรียบเทียบนะครับระหว่างพันธุ์ข้าวกข6กับธัญชลินนะครับ
ค่ะ
เริ่มจากการ เพาะพันธุ์นะครับ
ค่ะ
ดูต้นกล้ามันนะครับว่า ลำต้นจะแข็งแรงกว่ากันระหว่างพันธุ์กข6กับธัญชลินนะครับ
ค่ะ ก็คือขออนุญาตนะคะบุกเปรียบเทียบกันสองแปลงถูกไหมคะ
พอ ครับเปรียบเทียบกันสองแปลงติดกันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โดยสภาพอากาศกับน้ำเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าพันธุ์ไหนที่มันจะทนทานนะครับแล้วได้ผลผลิตที่
ค่ะ
ไม่มีแมลงลงนะครับ
ค่ะ
ปีนะครับแล้วก็มีการทดลองอยู่ 3-4 รอบนะครับลงแปลงเนี่ยนะครับในรอบแรกก็ช่วงเราปักดำนะครับ
ค่ะ
15 วัน
ค่ะ
เราดูการแตกกอแล้วก็ดูแมลงที่ลง
ค่ะ
นะครับแต่น้ำเนี่ยเราต้องให้เสมอกัน เท่ากันควบคุมน้ำด้วย
ค่ะ
ช่วงไอ้ทดลองเพราะว่าเราจะเปรียบเทียบกันได้เนาะถ้าแปลงหนึ่งแรงแปลงหนึ่งไม่มีน้ำมันเลยเปรียบเทียบกันยากเนาะนะครับเราก็ให้ทำอย่างนั้นพอหลังจากข้าวแตกกอ
ค่ะ
เราจะดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะดูลำต้น นับกอ
ค่ะ
ระหว่างกอกับหกว่าไอ้ธัญลิน มีกี่ต้นเนาะ
ค่ะ
ไอ้กอหกมีกี่ต้นแล้วต้นไหนที่สูงวัดความสูงด้วยเราก็นับใบมันด้วยเราต้นไหนที่แข็งแรง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าเรื่องของความสูงของต้นกล้ากับ ต้นใบจำนวนเยอะก็แสดงว่ามันแข็งแรงถูกไหมคะ
ครับ ธัญลินนี่ก็ได้เปรียบคือลำต้นแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็ต้นเตี้ยต้านทานต่อลม
อืม อ๋อ
นะครับก
ค่ะ
หกเนี่ยจะขึ้นตามสภาพของปุ๋ยมันจะสูงแล้วก็ลมพัดแล้วก็ใบมันจะอวบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สามารถที่แมลงที่จะลงได้
อ๋อ
นะครับใบเขียวความเขียวของใบก็ ของธัญลินนี่ใบจะเขียวสด
อืมค่ะ
ครับส่วนของกหกนี่จะออกเหลืองๆเป็นเขียวเหลืองๆนะครับอีกส่วนหนึ่งถ้าเขียวก็เขียวแบบเป็นใบที่อวบ
ค่ะ อืม
นะครับของกหกแล้วก็มีพันธุ์ส่วนมากจะพันธุ์ปนเนาะธัญลินของเรานี่มันจะเป็นพันธุ์โดยเฉพาะ
ค่ะ คัด ค่ะคัดมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ตามที่ดูแล้วด้วยนะครับปีที่ผ่านมานี่ก็ ถ้านะครับ ผมเปรียบเทียบเนาะ
ค่ะ
ผมว่าของธัญลินนี่นะครับจะ ได้ผลสำหรับสภาพอากาศปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับอย่างสภาพที่ว่าอากาศกับน้ำนี่ธัญลินจะทนทานกว่า
ค่ะ
แต่ข้าวที่ นะครับเป็นโรค พอแตกเหล็กในเนาะ ข้าวมานเนาะ
ค่ะค่ะ
ช่วงนั้นก็ดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วข้าวแตกรวงมานะครับของ ธัญลินนี่โรคไหม้จะน้อย
อืมค่ะ
ของกหกนี่ กอหนึ่งประมาณอยู่ 2-3 รวงปีนี้นะ
ก็ ถือได้ว่าก็ต้านทานโรคพอสมควรใช่ไหมคะค่ะอย่างที่เมื่อสักครู่เราได้คุยกันนะคะปัญหาของโรคข้าวไหม้เนี่ยก็จะมีเรื่องของดินก็อยากจะทราบวิธีการแก้ปัญหาว่าเราแก้ไขปัญหาในเรื่องของดินยังไงบ้างคะ
ต้านทานครับ ครับ ครับแนวทางที่จะแก้ไขนะครับเกี่ยวกับโรค ของศัตรูพืชเนี่ยนะครับ เบื้องต้นเราก็ต้องนะครับดูที่ดินก่อน ดินเพราะว่านะครับ เกิดจากการใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีหมักหมมเยอะ นะครับดินมันจะแน่นแล้วก็ดินมันจะ มีสภาพที่ว่านะครับไม่เหมาะที่กับ ไม่มีช่องอากาศแล้วอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ทางมหาลัยก็ได้ส่งเสริมเกี่ยวกับนะครับปุ๋ย พืชสดนะครับโดยหว่านนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็หว่านปีที่ผ่านมาก็ปอเทืองปีนี้เปลี่ยนเป็น
ค่ะ อืม
ถั่ว
อ๋อ
พานะครับหว่านไถกบตอซังแล้วก็ไม่เผา
อ๋อค่ะ อืม
ถ้าเผายิ่งเกิดโรคนะเพราะว่าระบบนิเวศพวกแมลงมันจะตายพวก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แมงมุมพวกแมลงกินหนอนกออย่างเงี้ยมันจะตายถ้าเผา
ค่ะ
นี่ก็มาแนะนำตรงนี้แล้วก็ทำแปลงทดลองอยู่ นะครับ28แปลงแปลงละ5ไร่
ค่ะ
นะครับก็ไถกบตอเดี๋ยวนี้ก็กำลังดำเนินการไถเกือบจะหมดทุกคนแล้วนะครับ
ค่ะ
ปรับสภาพดินก่อนนะครับ คราวนี้การก็มาส่งเสริมให้ใช้น้ำหมักกับปุ๋ยคอกทำพวกเศษพวกใบไม้พวกอะไรนะครับทำ
อืม
ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกใช้เองลดการใช้ปุ๋ยเคมี
ค่ะ
นะครับ
อืมเราก็เอาในส่วนของตรงนี้ปุ๋ยคอกมาใช้กับ
ครับ ครับ
นาข้าวเรานะคะเพื่อลดแล้วอันนี้ล่ะคะอันนี้ที่เห็น
ครับ อันนี้เป็นเชื้อจุลินทรีย์นะครับหรือว่าแบคทีเรียเพราะว่าดินตรงนี้มันตายแล้วเชื้อจุลินทรีย์ในนาเพราะว่าดินเป็นกรดดินจะแน่นแล้ว
อยู่ ค่ะ อืม
เชื้อตัวนี้ไม่มีนะครับเราก็มีการเพาะเชื้อตัวนี้นะครับลงที่แปลงนาด้วยเพราะว่า
อืม
เชื้อจุลินทรีย์เราไม่มีนะครับที่จะไปช่วยให้ต้นข้าวเนี่ยของเราเนี่ยแข็งแรงนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับส่วนมากก็จะไม่แข็งแรงเพราะว่า
เพาะแล้วเราไปทำยังไงคะหว่านหรือว่า
เราจะเวลาเราไถกบนะครับเราจะเอานะครับหว่านก่อนเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเชื้อตัวนี้มันจะเดินนะครับ
ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ
เพราะว่าเราใช้ปุ๋ยเคมี
ค่ะ
ตลอดข้าวเราจะ อวบเนาะอวบ
ค่ะ
แต่มันจะแมลงจะลงง่ายนะครับพวกโรคก็จะลงง่ายมันอวบมันไม่แข็งแรงเพราะว่า
อืม ค่ะ
ใช้แต่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องบำรุงดินก่อนให้เพื่อให้ ข้าวเรานี่มีลำต้นที่แข็งแรงที่ต้านทานต่อโรคได้นะครับเบื้องต้นนะครับแนวทางแก้ไข นะครับถึงจะยั่งยืน
อืม
นะครับ
ค่ะหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวนะคะเกษตรกรตัวอย่างของเราก็ยังมีโครงการอื่นๆอีกนะคะที่นี่เดี๋ยวให้พี่เขาเล่าให้ฟังแล้วก็พาเราไปดูกันค่ะว่ายังมีโครงการอะไรอีกที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ค่ะ
ครับหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวนะครับเฉพาะไอ้เรื่องข้าวนะครับตรงนี้ก็ทำเป็นไร่นาสวนผสมนะครับเราจะนะครับผสมผสานนะครับใช้พื้นที่แบบทฤษฎีใหม่ นะครับ30 30 30 10นะครับโดยจะมี ไม้ยืนต้นนะครับไม้ใช้สอยไม้พุ่มนะครับแล้วก็ต้นไม้ที่กินที่เป็นไม้ผลนะครับมันจะมีนะครับปลูกอยู่ที่นี้นะครับปลูกยางนา
ค่ะ
นะครับปลูกไม้สัก
ค่ะ
นะครับสะเดานะครับ แล้วก็มันจะมีพวกข่าตะไคร้นะครับที่เสริมรายได้แล้วก็
ค่ะ
มีเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงกบนะครับเลี้ยงไก่ดำ
เราเบิ่งที่เวลาบ่งามบ่ได้ถ่ายภาพอันนี้มันงามหมู่ไก่
นะครับเลี้ยงหมู นะครับหมูป่าแล้วก็หมู หลุมนะครับทำหมูหลุมด้วยเพราะว่าเราจะเอามูลของหมูหลุมนี่มาบำรุงนะครับสำหรับพื้นที่นาเราแล้วก็สำคัญสุดท้ายนี่ก็มีเลี้ยงปูนะครับเลี้ยงปูนานะครับไผ่สามฤดูนี่ก็ถ้าน้ำถ้าไม่แล้งนะครับ
ค่ะ
<laughs> ถ้าเรามีน้ำนี่เราจะขายตลอด
ค่ะ
นะครับนี่คือกิจกรรมหลังจากเรา ได้ เก็บเกี่ยวข้าวเราจะมีรายได้ตรงนี้เสริมนะครับแล้วก็พวกพืชผักสวนครัวเราก็มีนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็นอกจากหมูหลุมนะคะได้ยินมาว่าพี่เขาก็ยังมีหลุมต้มยำหลุมส้มตำอีกเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าหลุมต่างๆมันเป็นยังไงบ้างเชิญค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะหลุมเอียงค่ะ
ครับหลุมส้มตำครับโดยเขาใช้ต้นกล้วยอยู่กลาง
ค่ะ
นะครับเพื่อว่าใส่ความชื้นมันจะมีหันเขาอยากตำหูเขาก็ เป็นการต่อยอดจากมหาลัยเนาะเขาปลูกมะละกอบักพริก
ค่ะ ค่ะ
นะครับไว้แล้วก็มะนาว นะครับตัวข้างใต้เขาฝังข้างใน
ค่ะ
พอแอ่งน้ำเขาเป็นดินมันซึมบ่
ค่ะ
ขนาดน้ำเหมือนเขาก็มาเติม ประมาณ10มื้อหรือ15มื้อมันค่อยเติมตัวนึง
ค่ะ
เพราะมันค่อยซึมออกเขาบ่มาหดก็ได้นะครับนี่คือเพิ่นเอาเลี้ยงปาดเทศบาลผมมาขอมาต่อยอดให้ ก็เลยเฮ็ดเป็นฐานให้พี่น้องเบิ่ง ก็มีเฮ็ดอยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็โรงเรียนยางคำ นะครับ ครับอันนี้คือหลุมออมนะครับที่มีข่ามีตะไคร้ นะครับเขามีมะนาวมาเสริมนำ
มะกรูด
มีพริก นะครับใบมะกรูดหรือใบมะกรูดเนาะมะกรูดแล้วก็มีหัวละพา
ค่ะ
นะครับกะเพรา นะครับโดยเขามีต้นกล้วยอยู่กลางก็มีอูเองน้ำอยู่ใต้เพื่อว่าเขา มันแล้งเขาแก้ไขปัญหาเลี้ยงน้ำนำ นะครับ เราอยากได้ผักสวนครัวมาปลูกมีเม็ดเขาก็มาปลูกข้างใน ตัวนี้ไก่มันหลาย
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ปฏิหารบุญชายเป็นอย่างสูงนะคะที่ ได้เล่าถึงโครงการต่างๆนะคะแล้วก็ให้เกียรติมาให้ความรู้พวกเราในเรื่องของ พันธุ์ข้าวที่ต้านทานโรคไหม้นะคะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับผม
แล้วก็ในวันนี้นะคะก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ